สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้แม่ไหมพามาดูต้นสะระแหน่นะคะ ที่ปลูกในกระถางค่ะ ตอนนี้โอ้โหกำลังงามนะคะ ต้นนี้นะคะโอ้โหใหญ่มากๆเลยค่ะ ใบนี้ใหญ่เลยนะคะ ไม่คิดเลยนะคะว่าสะระแหน่จะต้นใหญ่ได้ขนาดนี้ เขียวงามแบบน่ากินมากๆเลยนะคะ แม่ไหมใช้วิธีการปักชำค่ะ ชอบปลูกสะระแหน่นะคะ แล้วก็ชอบกินมากๆเลย เดี๋ยวตามไปดูวิธีบำรุงกันแบบง่ายๆเลยนะคะ ที่แม่ไหมจะทำในวันนี้ แม่ไหมก็จะใช้น้ำเปล่า 5 ลิตรนะคะ แล้วก็จะมีฮอร์โมนไข่ค่ะ ฮอร์โมนไข่ก็จะช่วยเร่งการเจริญเติบโตนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ในเครื่องดื่มชูกำลังจะมีวิตามิน B3 B5 B6 B12 นะคะ ช่วยให้รากแข็งแรงด้วยค่ะ ฮอร์โมนไข่นี้แม่ไหมก็จะเขย่าก่อนนะคะ แล้วก็จะใส่ไป 3 ช้อนโต๊ะค่ะ ในน้ำ 5 ลิตรนี่นะคะ ฮอร์โมนไข่นี่ก็ใช้ดีมากๆเลยนะคะ สามารถเก็บไว้ได้นานค่ะ แต่ว่าใช้แป๊บเดียวก็หมดนะคะ แม่ไหมบำรุงต้นไม้ เพราะว่าปลูกต้นไม้ก็เยอะเหมือนกันนะคะ ภายในรั้วบ้าน ต่อไปก็จะเป็นเครื่องดื่มชูกำลัง 1 ฝานะคะ นี่ก็ช่วยให้ระบบรากแข็งแรงค่ะ หากินได้ดีมากๆเลยนะคะ กวนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็นำไปราดรดที่ต้นสะระแหน่ได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ต้นเขาก็จะเจริญเติบโตดีแล้วก็รากก็แข็งแรงด้วย สูตรนี้นะคะยังสามารถบำรุงพืชผักชนิดอื่นๆได้ด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นต้นมะเขือนะคะ ต้นแมงลัก ใบกะเพราอะไรก็สามารถบำรุงได้ค่ะ แม่ไหมจะใช้สูตรนี้อาทิตย์ละ 2 ครั้งนะคะ ในการบำรุง เพียงเท่านี้นะคะ ต้นพืชผักที่เราปลูกนะคะ ก็จะเจริญเติบโตงอกงาม ออกดอกออกผลให้เราได้เก็บกินนะคะ ใบนี้ก็จะสวยงามเลย ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปของแม่ไหม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ